เอาวันนี้เราจะไปดักลอบกันนะครับ ทีมงานสอบนังโขเหมือนเดิมครับดักลอบ ตรวจสอบสภาพรอบอยู่ครับตอนนี้ ฝนตกๆนี้ก็ว่า ปลาจะเข้าดีครับ ดักลอบนะครับ ตรวจสอบสภาพรอบนะครับตอนนี้ มีรูครับ รูใหญ่มากเลย
ได้แล้ว จบ หนูกัด
วันนี้ต้องหาปลาครับแก้บวช
จบไปแล้ว
ถือศีลครับ ดักลอบครับวันนี้ฝนตกก็ว่าปลาจะขึ้น ดักลอบ
คาดว่าน่าจะเต็มรอบ
คาดน่าจะเต็มรอบครับ ไม่น่าจะผิดหวังครับคลิปนี้
คงไม่น่าน่าจะผิดหวังอีก อ้าวอาจารย์
อ่ามีผู้ช่วยมาครับ
รอบ
เอ่อมาดูรอบแล้วครับ
รอบข้างบ้านเลย
ทั้งบ้าน
เราดักไม่รู้จะได้หรือเปล่า
เพิ่งจะดักครับมาลักแล้วครับวันนี้ ร้านรอบครับ มีเปล่า
โอ้ยแน่นอน มาดูจ้ะ รอบข้างบ้านนะไม่ใช่รอบเรา
รอบ รอบข้างบ้านครับ
ถ้าเรายกเขาจะรู้ไหมเนี่ย ต้องยกลงมา โอ้โหบานเลยปะหมอ
โอ้ย ปลาหมอบานเลยครับ ดักรอบครับช่วงนี้ได้ดี รอบคนอื่นครับดูเฉย
ยกดูเฉย เดี๋ยวพรุ่งนี้ของเรา
เดี๋ยวนี้ค่อยไปตามดูของเรานะครับ
พรุ่งนี้ก่อนครับ ให้รอบมึงใหญ่ขนาดนั้นเลยวะ เอ็งลองทำมึงดิไอ้เหี้ยกูเหนื่อยแล้ว
ดูนะครับ
มึงดักลอบหรือมึงหาไส้เดือนเนี่ยไอ้สัส
แล้วก็ลอกมานะครับ
อย่างเงี้ยนะ มันจะได้เหรอวะ ไอ้สัสถ้าได้ก็มึงไปขโมยลอบคนอื่นแล้ว โถูน้ำตาจะไหลจะดักเงี้ย
เนี่ยปลาก็วิ่งมาตรงนี้นะครับ
อ่า
แล้วจะเข้ารอบเลยครับ
อืม
ทิศทางปลา
เป็นไงได้ยัง
ครับ
ที่ตีอะไรวะที่ตีน่ะ จะปิ้งมันน่ะ
เฮ้ย วิ่งเหรอ
ไม่รู้ว่าดำๆอ่ะ สัส
ไหนอ่ะ
ไม่รู้หรอ
ดักเสร็จแล้วครับ อืม ดักรอบนะครับ ดักประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ถ้าเราจะมาได้เดี๋ยวดูทีครับพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้ เรา นี่เราจะไป ร้านรอบกันนะครับวันนี้เตรียมกระป๋องสองกระป๋องเลยครับเต็ม
เอาไปสองกระป๋องแม่งเลย
เอาไปสองกระป๋องนะครับละรอบ
ตัดได้
นะรอบนะครับ เอาสองป๋องเลยครับใส่ปลา สุดยอด
เฮ้ย ให้น้ำยุบดีกว่า ยุบไหม
อืม เตรียมตัวยกแล้วครับ แห้วอีกแล้ว อีกใบหนึ่ง
เฮ้ยปลามันออก
อืม
มันวิ่งออกว่ะ
อืม
กูบอกแล้วว่าอย่า
หลอกไม่ได้ครับเจอกุ้งในคลองครับ กำลังย่องมาอยู่นะครับนะ ในน้ำเลย กำลังลงมาอยู่นะครับ
ในน้ำมีปลาในนามี
เจอกุ้งสดๆเลยครับ
เฮ้ยสัตว์เอ้ยอดแดกเลย
ไม่ปบเลยล่ะ
ไอ้เชี่ยกบแล้วมันตื่น
ชอบใจคลิปนี้
อืม
กดไลค์ กดแชร์กดซับสไครบ์
ตรงนั้นน้ำลึกเด็กคนบ่อคนเสาอ่ะ
พร้อมกระดิ่งด้วยนะครับ
มันอยู่ไม่ได้